เวลาเรียนหนังสือเด็กนักเรียนชอบอู้ชอบลงไปเข้าห้องน้ำ ลงไปทำอะไรก็ได้เดินอ้อยอิงแล้วค่อยกลับขึ้นมาเรียนผมก็ลงนะครับลงมาชั้นล่างสุดปุ๊บห้องน้ำแม่งอยู่นู่น ลงมาเดิน จริงๆห้องน้ำตัวนี้ก็มีนะแต่ชอบเดินไกล เดินไปเข้าห้องน้ำทำธุระอ้อยอิงอยู่คนเดียวแต่งรอแม่งก็มีแค่นั้นผมแม่งก็มีอยู่สามเส้นอะมีอยู่แค่นั้น แล้วสุดท้ายก็เดินขึ้นจากฝั่งนี้แล้วก็เดินมาจะไปที่ห้องเรียนตัวเอง ระหว่างที่ผมเดินไปไป อยู่ๆผมได้ยินเสียงดังฟอบ ฟอบ ผมเฮ้ยแล้วก็มีเสียงแบบอ้ คือโหยหวนน่ากลัวมากผมเฮี้ยอะไรวะ ก็เลยชะโงกหน้าเข้าไป ในห้องเรียนห้องหนึ่งที่ผมจะต้องเดินผ่าน เห็นเว้ย คุณครูผู้หญิงคนหนึ่งอายุมากแล้วนะ กำลังทำการฆาตกรรมนักเรียนอยู่คือการตีนักเรียนแบ่งเป็นสองฝั่งเลยนะฝั่งนี้มีอยู่ประมาณห้าหกคนฝั่งนี้ก็มีอยู่ประมาณอีกห้าหกคนคือเรียกมาตีเรียกจากฝั่งขวามาแล้วตีเอื้อ เอื้อ เด็กก็ร้องโหยหวนโหยหวนเสร็จปุ๊บมือจับตัวอ๋อ ระหว่างนั้นเองอาจารย์เขาเห็นเขาบอกเฮ้ย เข้ามาเลยผมก็เดินเข้าไปในห้อง แล้วทุกอย่างแม่งเกิดขึ้นเร็วมากครับผมเข้ามาถึงผมก็ต่อคิวทางนี้เลย โหแม่งก็ป้า ป้า แล้วเด็กในห้องมันก็แบบเอ้ยไอ้นี่มึงเข้ามาทำไมเนี่ยมึงคนละชั้นคนละมอกูเลยแต่ผมไม่มีโอกาสแก้ตัวผมก็แบบ อ่ะเดี๋ยวพอถึงคุณครูแล้วกูจะพูดแล้วกันว่ากูครับผมกูแค่มาเยี่ยวแล้วกูจะไปแล้วอะไรเงี้ย พอไปถึงปุ๊บมาเน่ผมจะไม่ต้องอ้าปากไม่ต้องพูดเลยกอดอกผมมากอดปุ๊บ ปุ๊บ ทั้งห้องแม่งแบบ ทุกคนก็แยกแยกย้ายเข้าไปไปนั่งให้เรียบร้อยเดินออกไปพอเดินไปนอกห้องผมมองเข้ามาในห้องแม่งเงียบกันหมดคุณครูก็คงรู้แหละครูแม่งก็เงียบ กูไม่เงียบกูแสบตูดมากตอนนี้กูแบบ
ยืนเดี่ยว สแตนด์อัพคอเมดี้